การรับเงิน เมื่อสถานศึกษาได้รับเงินให้เจ้าที่การเงินของสถานศึกษา หรือผู้ที่รับมอบหมายออกใบเสร็จรับเงินให้แก่ผู้ชำระเงิน หรือผู้ที่มอบเงินให้สถานศึกษา เพื่อเป็นหลักฐานทุกรายการที่ได้รับเงิน โดยใบเสร็จรับเงินให้ระบุข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการใช้จ่ายเงิน และบันทึกรายการทางบัญชี เพื่อควบคุมเงินได้ถูกต้องดังนี้ 1. วัน เดือน ปีที่รับเงิน 2. ผู้ชำระเงิน หรือมอบเงินให้แก่สถานศึกษา 3. จำนวนเงินที่ได้รับ 4. ในช่องรายการให้ระบุรายละเอียดรายการที่ได้รับเงินและวัตถุประสงค์ของเงินไว้ให้ชัดเจน กรณีรับเป็นเช็คธนาคารให้เพิ่มชื่อธนาคาร เลขที่เช็ค วัน เดือน ปี ในเช็คให้ชัดเจน หรือกรณีได้รับโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของสถานศึกษา ก็ให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมในช่องรายการให้ชัดเจนด้วยเช่นกัน เมื่อมีการออกใบเสร็จรับเงินแล้ว รายการต่อไปก็คือสถานศึกษาต้องมีการบันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณของประเภทเงินที่ได้รับ และต้องมีการรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ข้อสังเกตที่ตรวจพบ กรณีรับโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของสถานศึกษา แต่โรงเรียนไม่ทราบ จึงไม่ได้ออกใบเสร็จรับเงิน วิธีการดำเนินการก็คือให้ออกใบเสร็จรับเงิน ในวันที่รับรู้ว่ามีเงินเข้าบัญชีเงินฝาก และให้ระบุรายละเอียดรายการว่ารับโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากในวันที่ ห้ามออกใบเสร็จรับเงินย้อนหลัง เนื่องจากใบเสร็จรับเงินต้องเรียงลำดับก่อนหลังทุกครั้งเมื่อมีการรับเงิน
การจ่ายเงินของสถานศึกษา
1. สถานศึกษาดำเนินการตามกิจกรรมโครงการที่กำหนดในแผนปฏิบัติการประจำปี ที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือดำเนินการตามกิจกรรมที่ได้รับอนุมัติจากผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยปฏิบัติการให้ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบของทางราชการ และเสนอหลักฐานให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาอนุมัติการจ่ายเงิน 2. เจ้าที่การเงินจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน โดยให้เรียกหลักฐานการจ่ายได้แก่ ใบเสร็จรับเงินเจ้าหนี้บุคคลภายนอก หรือใบสำคัญรับเงิน ให้ครบทุกรายการที่จ่ายเงิน แล้วตรวจสอบให้ถูกต้อง และลงลายมือชื่อผู้จ่ายเงิน พร้อมตัวบรรจง และวันเดือนปีที่จ่ายเงิน โดยใบเสร็จรับเงินเจ้าหนี้บุคคลภายนอก อย่างน้อยต้องมี 5 รายการดังต่อไปนี้ 1. ชื่อ และสถานที่อยู่หรือที่ทำการของผู้รับเงิน 2. วันเดือนปีที่รับเงิน 3. รายการแสดงการรับเงินที่ระบุว่าเป็นค่าอะไร 4. จำนวนเงินที่รับทั้งตัวเลขและตัวอักษร 5. ลายมือชื่อของผู้รับเงิน และข้อ 6 ที่สำคัญคือ ชื่อของผู้จ่ายเงินต้องเป็นชื่อของสถานศึกษาเท่านั้น หลักฐานประกอบการเบิกจ่าย ได้แก่ หลักฐานต้นเรื่อง หรือหลักฐานการดำเนินการ ซึ่งนั่นก็คือ รายงานการขอซื้อขอจ้างที่ประกอบด้วยประกาศผลผู้ชนะ ใบส่งสินค้า ใบส่งมอบ ใบตรวจรับ เมื่อมีการจ่ายเงินแล้ว จะต้องมีการบันทึกรายการในทะเบียนคุมเงินของประเภทที่จ่าย พร้อมรายงานเงินคงเหลือประจำวัน และบันทึกรายการในทะเบียนคุมการใช้จ่ายเงินงบประมาณ การตรวจสอบรับจ่ายเงินประจำวัน สถานศึกษาจัดให้มีการตรวจสอบการรับจ่ายประจำวัน เพื่อเป็นการสอบทานว่าการรับจ่ายเงิน และการบันทึกควบคุมเงินของสถานศึกษาถูกต้องครบถ้วน โดยปฏิบัติตามข้อกำหนดดังนี้ 1. ให้สถานศึกษาแต่งตั้งหรือมอบหมาย ให้ผู้มีหน้าที่ตรวจสอบการรับจ่ายประจำวันตามระเบียบ กระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พ.ศ. 2562 ข้อ 43 และข้อ 83 2. ให้ผู้ที่รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ทุกสิ้นวันที่มีการรับจ่ายเงินดังนี้ 1. ตรวจสอบจำนวนเงินที่รับและนำส่งกับหลักฐาน และรายการที่บันทึกไว้ในทะเบียนคุมต่างๆ ว่าครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ หากตรวจสอบแล้วปรากฏว่าถูกต้องให้ผู้ตรวจสอบแสดงยอดรวมเงินรับทั้งสิ้น ตามใบเสร็จรับเงินทุกฉบับที่ได้รับในวันนั้น ไว้ที่ด้านหลังของสำเนาใบเสร็จรับเงินฉบับสุดท้าย และลงลายมือชื่อกำกับไว้ 2. ตรวจสอบรายการจ่ายเงินที่บันทึกไว้ในทะเบียนต่างๆ กับหลักฐานการจ่ายในวันนั้น หากปรากฏว่าถูกต้องแล้ว ให้ผู้ตรวจสอบลงลายมือชื่อกำกับยอดเงินคงเหลือไว้ในทะเบียนคุมนั้นๆ ระบบการควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย พ.ศ. 2544 มีข้อกำหนดว่า ทุกสิ้นวันให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายดำเนินการตรวจสอบการบันทึกรายการเคลื่อนไหวในทะเบียนคุมต่างๆ โดยตรวจสอบยอดรวมเงินที่ได้รับแต่ละประเภท หักจำนวนเงินที่จ่ายนำส่งนำฝาก เท่ากับยอดที่แสดงในรายงานเงินคงเหลือประจำวัน